โดยทางสิงห์บุรีก็ไปตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างกันค่ะ ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ปกครอง สาธารณสุขกอรมน ไปตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างนะคะ ทางนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จากทางจัดหางานจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะคะร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่จากกอรมน ไปลงพื้นที่ค่ะไปตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอพรหมบุรี ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็จะมีทางบริษัทณัฐกิจการช่างจำกัดเป็นผู้รับจ้างก่อสร้าง ตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่นะคะ ไปตรวจดูก็ไม่พบว่ามีคนงานทำงานอยู่เลยนะคะ แล้วก็ที่แคมป์ที่พักก็ไม่มีคนงานอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพบผู้ดูแลไซต์งานค่ะที่อยู่กับภรรยา2คนนะคะ ก็คือคุณเกษมคงบุตร โดยคุณเกษมบอกว่าที่ไซต์งานก่อสร้างเนี่ยจะมีคนงานจำนวนทั้งหมด 22 คน เป็นชาวกัมพูชา 20 คน เป็นคนไทย 2 คน และที่สาเหตุที่ไซต์งานวันนี้เนี่ยที่ไปตรวจดูไม่มีคนงานอยู่ ก็เพราะว่า ได้มีการส่งคนงานไปช่วยก่อสร้างที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นโครงการก่อสร้างอาคารพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสระบุรีที่ต้องการสร้างเร่งด่วนนะคะ โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขอดูหลักฐานในการเข้ามาทำงานของชาวกัมพูชาทั้ง 20 คนค่ะ โดยจะมีการนัดให้นำหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมาตรวจสอบกับทางทะเบียนแรงงานต่างด้าวในระบบที่สำนักงานจัดหางาน ส่วนคนไทยที่ไปทำงานที่จังหวัดสระบุรี หลังกลับเข้ามาในพื้นที่ของสิงห์บุรี ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอพรหมบุรีก็จะไปทำการสอบสวนโรค หากพบว่ามีความเสี่ยงก็จะต้องส่งตัวนะคะทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ค่ะ